เกมนี้อย่างเอา สาวไทย คว้าชัยเหนือฝรั่งเศสเฮนัดแรกศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบเจ็ด ของโลกที่ยังไม่ชนะใครลงสนามพบกับฝรั่งเศสทีมอันดับ ยี่สิบ ของโลกจากยุโรปที่ผลงานชนะ หนึ่ง แพ้ สอง นัด เกมนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรงไกรส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยณัฐนิชาใจแสน ทัดดาวนึกแจ้ง วริศราศรีทาเลิศ ดลพรสินโพ วิมลรัตน์ธนพันธ์ ทิมพิชยากกรำและปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกเกมช่วงแรกสูสีเสมอกัน เก้าถึงเก้า จากนั้น สาวไทย โชว์ฟอร์มสวยทำ หก แต้มรวดฉีกนำ สิบห้าถึงเก้า ก่อนรักษาความห่างขึ้นนำ ยี่สิบถึงสิบสอง พร้อมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ เซต เซตสองฝรั่งเศสแก้เกมมาดีเป็นฝ่ายออกนำ สิบเอ็ดถึงเจ็ด แม้ สาวไทยจะพยายามไล่ตามมาที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม แต่ก็ไม่ทันแพ้ไป สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ทำให้เสมอกัน หนึ่งถึงหนึ่ง เซต เซตสามเกมสนุกทั้งสองทีมเปิดเกมบุกเสมอกัน สิบถึงสิบ จากนั้นยังคงไม่มีใครยอมใครเสมอ ยี่สิบถึงยี่สิบ จนมาในช่วงท้ายเป็นสาวไทยที่ทำได้ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ออกนำ สองถึงหนึ่ง เซต เซตสี่ สาวไทยยังเล่นด้วยความมั่นใจออกนำ แปดถึงห้า จากนั้นยังคงเดินหน้าฉีกนำห่าง สิบหกถึงแปด ก่อนรักษาระยะห่างปิดเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงสิบสาม คว้าชัยเหนือฝรั่งเศสไปได้ สามถึงหนึ่ง เซตทำให้ทีม volleyball หญิงไทยคว้าชัยนัดแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ได้สำเร็จ